รัสเซียจัดหนักค่ะรัวขีปนาวุธโดรนว่อนน่านฟ้ายูเครนขณะเซเลนสกี้มุดหลบบังเกอร์ใต้ดินค่ะ ดร.ปฐมพงศ์ค่ะได้โพสต์คลิปนะแล้วก็มีการบอกว่าดูความรวดเร็วของขีปนาวุธข้ามทวีปชนิด อาร์ เอส ยี่สิบหก นะที่กองทัพรัสเซียถล่มยูเครนไปแค่หนึ่งลูกนะเพื่อให้สติเซเลนสกี้แล้วก็โจไบเดนค่ะรัสเซีย standby ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้มาหลายวันแล้วนะแต่รอจังหวะเท่านั้นเองค่ะเมื่อยูเครนยิงขีปนาวุธวิสัยไกลที่ได้จากอเมริกาถล่มรัสเซียรัสเซียจึงสั่งสอนยูเครนด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปทันทีค่ะ ดร.ปฐมพงศ์ค่ะยังได้โพสต์ข้อความอีกด้วยนะบอกว่าขีปนาวุธและโดรนจากรัสเซียกำลังบินว่อนเหนือน่านฟ้ายูเครนค่ะเซเลนสกี้กำลังหลบอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินนะน่าจะเป็นบังเกอร์ที่ภาคตะวันตกของยูเครนค่ะซึ่งเซเลนสกี้หลบหนีไปพักอยู่เป็นประจำนะเพราะเคียฟคือเป้าหนึ่งค่ะที่รัสเซียจะถล่มนะแฮชแท็กเซเลนสกี้ใกล้จบแล้วค่ะจากกรณีที่สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างรายงานจากกองทัพอากาศยูเครนค่ะบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นนะรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม ค่ะพุ่งเป้ากิจการและก็โครงสร้างพื้นฐานสำคัญในเมืองดิโปรนะคะทางภาคกลางค่ะค่อนไปทางตะวันออกของยูเครนนะซึ่งขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ยถูกยิงจากภูมิภาคอัสตาครานของสหพันธรัฐรัสเซียนะซึ่งเป็นแถลงการจากกองทัพอากาศที่ระบุไว้นะโดยขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ค่ะเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมานะเพื่อนำส่งหัวรบนิวเคลียร์เป็นส่วนสำคัญในการป้องปรามด้วยนะนิวเคลียร์ของสหรัฐค่ะกองทัพยูเครนเนี่ยไม่ได้ชี้ชัดว่าขีปนาวุธติดหัวรบชนิดใดนะหรือว่าเป็น ไอ ซี บี เอ็ม ประเภทใดไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเป็นอาวุธนิวเคลียร์นะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยยูเครนนะเพิ่งยิงขีปนาวุธของสหรัฐและก็อังกฤษเนี่ยเข้าไปในรัสเซียคุณผู้ชมแม้รัฐบาลมอสโกเนี่ยจะเตือนแล้วนะบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งในสงครามที่ยืดเยื้อมาถึง สามสิบสาม เดือนแต่กองทัพอากาศยูเครนนะก็กล่าวบอกว่ารัสเซียเนี่ยยังยิงขีปนาวุธเหนือเสียงคินซาเนี่ยนะหนึ่งลูกแล้วก็ขีปนาวุธร่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ด ลูกด้วยกันนะแต่หกลูกเนี่ยถูกยูเครนยิงตกไปนะอันนี้เขาก็อ้างมานะขณะที่โฆษกเครมลินดมิทรี เปสคอฟนะได้ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานที่ว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธพิสัยไกลนะข้ามทวีปเข้าใส่ยูเครนเมื่อเช้าของวันพฤหัสนะซึ่งแถลงการอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการยิงดังกล่าวนะแต่อ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียค่ะได้ยิงขีปนาวุธร่อน Storm Shadow ที่ผลิตโดยอังกฤษตกถึงสองลูกด้วยกันนะด้าน Defense Express ค่ะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษากลาโหมของยูเครนก็ได้ตั้งคำถามต่อสหรัฐพันธมิตรหลักของรัฐบาลเคียฟเนี่ยนะคะบอกว่าได้รับแจ้งล่วงหน้าเรื่องการยิงขีปนาวุธนี้หรือไม่ ถ้ารู้เนี่ยทำไมไม่บอกนะประมาณแบบนี้นะซึ่งเขาบอกว่ามีคำถามด้วยบอกว่าสหรัฐเนี่ยก็ได้รับเตือนเรื่องของการยิงแล้วก็ทิศทางของขีปนาวุธหรือไม่นะเขาก็ถามเพราะการประกาศยิงขีปนาวุธเนี่ยเป็นเงื่อนไขสำคัญป้องกันนะไม่ให้ระบบเตือนภัยขีปนาวุธทำงานแล้วก็มีการยิงขีปนาวุธออกมาตอบโต้กันนั่นเองค่ะขณะที่ทางด้านเพจพระพุทธศาสนาร่วมสมัยของดร.ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์ค่ะก็เป็นนักวิชาการทางบูรพคดีศึกษานะคะก็ได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะบอกว่าดูความรวดเร็วของขีปนาวุธข้ามทวีปชนิด อาร์ เอส ยี่สิบหก นะที่กองทัพรัสเซียถล่มยูเครนไปแค่หนึ่งลูกเพื่อเตือนสตินะเรียกว่าแบบดึงสติเซเลนสกี้แล้วก็โจไบเดนนั่นเองนะเขาบอกว่าผมเห็นข่าวรัสเซีย standby ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้มานานหลายวันแล้วรอแต่จังหวะเท่านั้นนะเมื่อยูเครนเนี่ย ห้าวไงยิงขีปนาวุธพิสัยไกลนะที่ได้จากอเมริกาเนี่ยถล่มรัสเซียรัสเซียจึงตอบโต้นะสั่งสอนยูเครนด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปทันทีเลยนะคะซึ่งรัสเซียเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถถล่มสำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ ที่เมืองแลงลีย์รัฐเวอร์จิเนียนะกรุงวอชิงตันกรุงลอนดอนมหานครเบอร์ลินมหานครปารีสได้นะเรียกว่าทำให้ราบเป็นหน้ากลองไปในช่วงเวลาไม่กี่นาทีนะถ้าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆนะซึ่งข้อสำคัญเนี่ยรัสเซียก็ล็อกเป้าใหญ่ๆนะที่ว่านี้เนี่ยล็อกเป้าไว้หมดแล้วนะเหลือแค่แบบถ้าห้าวมาก็เจอแน่นอนอะไรประมาณแบบนั้นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยขีปนาวุธข้ามทวีปนะก็ไปลงนะไปตกที่เมืองเดนิโปรของยูเครนซึ่งคราวหน้าเนี่ยอาจจะเป็นกรุงเคียฟหรือว่าค่ายทหารที่ภาคตะวันตกของยูเครนที่เซเลนสกี้เนี่ยไปแอบหลบซ่อนอยู่บ่อยๆก็ได้นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าทางด้านของดร.ปฐมพงศ์ก็ได้โพสต์ข้อความอีกนะบอกว่าขีปนาวุธและก็โดรนจากรัสเซียเนี่ยกำลังบินว่อนเหนือน่านฟ้ายูเครนซึ่งเซเลนสกี้ก็กำลังหลบอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินนะก็น่าจะเป็นบังเกอร์ที่ภาคตะวันตกนั่นแหละของยูเครนที่ดร.ปฐมพงศ์เขาบอกมาตั้งแต่แรกนะคะซึ่งเซเลนสกี้เนี่ยหลบหนีไปพักอยู่เป็นประจำนะที่นี้เพราะว่าเคียฟเนี่ยคือเป้าหนึ่งที่รัสเซียเนี่ยจะถล่มนั่นเองนะแล้วก็มีการแฮชแท็กบอกว่าเซเลนสกี้ใกล้จบแล้วนะซึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะตอนนี้ก็เรียกว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวนะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยนะจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอีกครั้งนะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ